สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขาย EP นี้ EP ที่ 353 เช้านี้ 1 ชุด 24 รายการ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการที่ 1 ถึงรายการที่ 20 เปิดให้พี่ๆ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 ถึงรายการที่ 24 จะเป็นรายการพิเศษเปิดให้พี่ๆ 200 บาทรวมส่งนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ เรามาชมรายการที่ 1 กันนะคะ พระสมเด็จ พิมพ์ฐานคู่ ผิวเดิมๆนะคะ วัดระฆังนะคะ เปิดให้พี่ๆ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 พระซุ้มจิก จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เนื้อชินเก่าๆนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 3 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 4 พระซุ้มกอพิมพ์ลายกนกนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 พระปิดตา จุ่มรัก สวยๆนะคะ มาในพร้อมเลี่ยมนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 6 พระปิดตา เนื้อเมฆพัดเดิมๆนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะคะ 1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่8พระซุ้มกอพิมพ์กลาง เก่าๆสวยๆนะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่9พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ ศึกๆสวยๆนะคะเปิดให้พี่ๆ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่10พระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะคะเดิมๆนะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่11พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ผิวหิ่งๆนะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่12พระปิดตาจุ่มรัก หลวงปู่จีนนะคะวัดท่าลาดนะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่13พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ กุทุ่งเศรษฐีนะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่14พระรูปหล่อ ไพลีพินาศนะคะรุ่นแรกนะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่15พระนางพญาพิมพ์เทวดา อกแฟบนะคะเก่าๆนะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่16พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กุวัดบางขุนพรหมนะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่17พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม วัดระฆังนะคะ 1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่18พระลีลา เม็ดขนุนกุทุ่งเศรษฐีเนื้อดำๆนะคะ เปิดให้พี่ๆ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่19เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อกวยนะคะ ปี2505นะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่20เหรียญหล่อหลวงปู่สุข วัดปากคลองจังหวัดชัยนาทนะคะ1องค์200บาท2องค์300บาทนะคะ รายการที่21จะเป็นรายการพิเศษนะคะเปิดให้พี่ๆ200บาทนะคะ พระกิ่ง หลวงพ่อจาดรุ่นแรกนะคะสวยๆนะคะ200บาทนะคะ รายการที่22พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ200บาทนะคะ รายการที่23นางกวักไม้แกะเก่านะคะไม่รู้ที่นะคะ เปิดให้พี่ๆ200บาทนะคะ รายการที่24พระชินราช เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ200บาทนะคะ เช้านี้ลงครบแล้วนะคะพี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะสวัสดีค่ะ